สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HumanSoft Podcast วันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยในเรื่องที่สำคัญสุดๆสำหรับคนที่ต้องดูแลทีมค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของ เจ็ด เทคนิคการวางแผนงานสำหรับหัวหน้างาน เพราะการทำงานที่สำเร็จไม่ใช่แค่การลงมือทำค่ะ แต่ต้องมีการวางแผนงานที่ดีด้วย หากหัวหน้างานมีการวางแผนงานที่ดี ทีมก็จะทำงานลื่นไหล แต่หากไม่มีการวางแผนงาน ภายในทีมรับรองวุ่นวายแน่นอนค่ะ เคยเป็นกันไหมคะ งานเยอะแต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี สาเหตุหลักๆอาจมาจากการไม่มีแผนงานที่ชัดเจนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า เจ็ด เทคนิคที่จะช่วยให้หัวหน้างานวางแผนงานได้แบบมือโปรจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ข้อแรกค่ะกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน ใช้เทคนิค Smart Goal ตั้งเป้าแบบที่วัดผลได้ เช่น ไตรมาสนี้ต้องปิดดีลให้ได้ สิบ โปรเจกต์ใหม่ ไม่ใช่แค่ขอให้ดีขึ้น แบบนั้นจับต้องไม่ได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ จัดลำดับความสำคัญของงาน งานไหนสำคัญ งานไหนเร่งด่วน ต้องรู้จักแยกแยะ อาจใช้ตัวช่วยอย่าง Eisenhower Matrix ช่วยจัดการงานให้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อที่สาม บริหารเวลาให้มีประสิทธิภาพ ลดการประชุมให้น้อยลง วางแผนให้มากขึ้น ใช้ Gantt Chart หรือ Action Plan จัดตารางงานให้ทีม จะช่วยให้เห็นภาพว่าวันนี้ต้องทำอะไรค่ะ ข้อที่สี่ มอบหมายงานให้เหมาะสม รู้จักจุดอ่อน จุดแข็งของทีม แล้วแบ่งงานตามทักษะค่ะ เช่น คนเก่งด้านเอกสาร ให้เขาก็ดูแลเอกสาร อย่าโยนงานดีไซน์ให้เขาทำ ไม่งั้นงานอาจเสร็จช้าแถมอาจออกมาไม่ work ด้วยค่ะ ข้อที่ห้า สื่อสารให้ชัดเจน งานพังเพราะการสื่อสารไม่ชัดเจนกันเยอะมากค่ะ ลองใช้วิธีอัปเดตกันสั้นๆทุกวัน หรือเช็คกันทุกสัปดาห์ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนเข้าใจตรงกัน และถ้ามีปัญหาอะไรทีมจะได้แจ้งได้เลยค่ะ ข้อที่หก ตรวจสอบและประเมินผล งานที่ดีไม่ได้จบแค่ส่งๆไปค่ะ แต่ต้องคอยเช็คด้วยว่ามัน work ไหม อาจจะมีรีวิวทุกสัปดาห์หรือทุกเดือนก็ได้ ลองดูว่ามีอะไรที่ควรปรับเปลี่ยนบ้าง ถ้าไม่ work จะได้แก้ไขทันทีค่ะ ข้อที่เจ็ด มีความยืดหยุ่นปรับตัวได้ ถึงจะมีการวางแผนมาดี แต่ต้องพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอค่ะ ถ้าติดอะไรบางอย่างหรือต้องเปลี่ยนแผนอย่าฝืนจนเกินไป เพราะไม่งั้นอาจจะพังได้ค่ะ การวางแผนงานไม่ใช่แค่เรื่องของหัวหน้างานเท่านั้นนะคะ แต่เป็นการวางแผนของทั้งทีม ถ้ามีการวางแผนที่ดี ก็จะช่วยให้ทีมรู้หน้าที่ของตนเอง ลดความสับสน และจัดลำดับความสำคัญของงานให้เสร็จทันเวลาได้ค่ะ ลองนำเจ็ดเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ แล้วจะรู้เลยว่าการทำงานง่ายขึ้นเยอะค่ะ หากชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตาม HumanSoft Podcast แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ